อันนี้พี่จะให้ดูนะทุกคนนะว่าปกติเนี่ยดอกเบี้ยของ Nahida นะครับทุกคนครับมันจะต้องทำ combo มันถึงจะเปี้ยใช่ไหมแต่หลายคนบางทีแบบไม่ได้เล่นตัวสายฟ้าไม่เล่นตัวน้ำนะครับทุกคนครับ combo จริงๆที่ว่านี่คือมัน combo อะไรก็ได้ทุกคนจะเป็น combo อย่างเงี้ย combo ลมอย่างนี้ก็ได้เห็นไหม ว่าดอกเบี้ยมันขึ้นนะเนี่ยเห็นไหม6,300นะครับทุกคนครับ มันเป็น combo อะไรก็ได้นะทุกคนนะจะเป็นลมน้ำแข็งหรืออะไรก็ได้ครับน้ำแข็งไฟหรืออะไรก็ได้นะทุกคนนะที่มันคือ combo นะครับทุกคนครับมันจะทำให้ตัวของ damage ดอกเบี้ยของ Nahida มันจะขึ้นมาอยู่ตลอดนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเล่นนาซิตานะครับทุกคนครับที่มี crit rate ที่ damage เยอะๆดอกเบี้ยแรงๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทุกทีมนะที่พี่จะให้ดูนะครับเนี่ยเล่นกับทีมน้ำแข็งนะครับทุกคนครับกับทีมดินอย่างนี้ก็ได้นะ โป้งเห็นไหมเนี่ย6,300นะครับทุกคนครับดู damage สีเขียวนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหม6,300ครับเนี่ย มันก็คือมันแบบ มันเปรี้ยได้หมดกับทุก combo นะทุกคนนะไม่ใช่ว่าจะต้องเป็น combo ที่เกี่ยวกับพืชนะครับทุกคนครับ combo อะไรก็ได้ครับเพราะว่า trigger มันอยู่ที่การทำปฏิกิริยาธาตุนะทุกคนนะอันนี้ก็เผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆจากตัวของ Nahida นะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ